สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาล้างหอยนะครับ ล้างหอยต้มครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งกระทะไว้ก่อน นี่นะครับจะใส่หม้อเลยนะครับ ต้มเลย ต้มเยอะเลยกลัวกินไม่หมด ไปหาหอยจุ๊บก่อน เมนูต้มหอยจิ้มแจ่วครับ ไปครับ ตอนนี้ไป ตั้งเตาก่อน กล้องตัวหนึ่งถ่ายถ่ายคลิปไม่ได้กล้องตัวหนึ่ง ถ่ายคลิปไม่ได้ ตัดว่าจะตัดคลิปนะครับ ทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ ตั้งเตาก่อน เดี๋ยวทำคลิปยาวๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตั้งเตาก่อน ใส่ตะไคร้นะครับใส่ตะไคร้ ตะไคร้ลงไป ไปแล้ว ไม่มีไม่มีมะขามใส่นะครับ เกลือไม่ได้เอามา ต้มนะครับ ต้มน้ำต้มหอยก่อน ปิดฝาหม้อนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ เมนูผักหวานนะครับเมนูผักหวาน ใส่อาหารญี่ปุ่นนะครับ เมนูเมนูผักหวานใส่อาหารญี่ปุ่นนะครับ <laughs> เมนูเมนูที่สองครับกับ เอ่อต้มหอย ต้มหอยจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วมะนาวนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ เมนูต่อไปนะครับนี่ ต้ม ต้มมาม่าใส่ผักหวานนะครับเดี๋ยวจะมาทำกันครับ ทำก่อน ต้มมาม่าใส่ผักหวานนะครับ ใส่ไปเลย ต้มมาม่าใส่ผักหวาน แป๊บหนึ่ง จะต้มมาม่าใส่ผักหวานนะครับ นี่จะต้มต้มมาม่า <coughs> ต้มมาม่าใส่ผักหวานครับ เดี๋ยวต้องเอาผักหวานผักหวานลงก่อนนะครับ นี่ครับผักหวาน นี่นะครับผักหวาน หวานลงไปแล้วก็มาม่าครับ คนสักหน่อยครับ คนสักเล็กน้อยพอครับแค่นี้ จะสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว นี่ครับ สุดยอด มันจะเปื่อยเองครับ แล้วต่อไปแล้ว นี่นึ่งข้าวครับ ข้าวก่อน นึ่งข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้มมาม่าเสร็จนะครับพอเราต้มมาม่าเสร็จ เราจะมาตำพริก ตำพริกนี่แหละ ตำพริก ตำน้ำพริกจิ้มแจ่วหอยนี่นะครับ นี่ครับแจ่วหอย หอยด้วยครับ มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวตำน้ำพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวนะครับ นี่ก็สายกินข้าวสาย ก็ตอบแชทลูกค้าขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามา อุดหนุนสินค้านะครับ เดี๋ยวจะทำกินไปคุยไปนะครับ จะทำคลิปแบบนี้ครับคอนเทนต์แบบนี้ครับกินไปคุยไป ทำน้ำพริกก่อนทำน้ำพริกแซ่บๆครับ ใส่ชูรสนิดนึงครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลายครับโอ้ลงหลาย ตามครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวจะมาจิ้มกับหอยนี่ครับ ลูกใหญ่ๆครับหอยครับ ผมชอบกินหอยนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนึ่งข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวรอนึ่งข้าวก่อน เดี๋ยวมามา present ตอนกินอีกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปกปายสวัสดี เอฟ ซี สปป.ลาวด้วยนะครับ วันนี้ก็มาทำเมนูเอ่อ ต้มหอยจิ้มแจ่วเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีเมนู ต้มผักหวานใส่มาม่าครับ นี่ต้มผักหวานใส่มาม่า เดี๋ยวต้มอีกก่อน แล้วก็มีผัก กับแก้มเราผักหวานครับผักหวาน งั้นมาเลยครับมาซิม ซิมหอยจุ๊บก่อน อืม ต้องเติมน้ำปลาอีกนิดหน่อย ติดแล้ว แซ่บด้วยครับ แซ่บๆทำมาด้วยครับสดนี้ก่อน แซ่บๆครับ ลวกผักหวานใส่มาม่า อืม แซ่บครับ น้ำเจียวพร้อม หอยนะครับ หอยเชอรี่ น้องเชอรี่นะครับ แซ่บนะครับ แซ่บดี นี่ แช่ไว้คืนหนึ่งนะครับนี่ หอยจุ๊บ เรากินผักด้วยครับ มาได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนๆเขาดูก่อน วันนี้มีสามสองเมนูครับ มาด้วยครับพี่น้อง ต้มมาม่าใส่ผักหวาน แซ่บครับ มาม่าเส้นยาวมาก แซ่บเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่หอย หอยเชอรี่ครับ อืมแซ่บครับ กินผัก อืม ผักหวาน จากสวน สดๆนะครับ จิ้มแจ่วนะครับ อืม อืม อืมครับ แซ่บด้วยครับ ครับ มาครับ จำเจียวพร้อมครับ เป๊ะๆ กระถิน แซ่บไปเลยครับ ข้าวติดมือครับเนี่ย บ่ได้บายดินกับข้าวติดมือครับ อืมแซ่บครับ ต้นฉบับผมเป็นแบบนี้นะครับ กินแล้วข้าวติดมือพร้อมครับ จิ้มแจ่วหอย แจ่วปลาร้าเปรี้ยวครับ แซ่บแซ่บ กินผักกินแตงครับ น้องกับแก่ อืม เจ็ดแปดเจ็ดแปด <laughs> มาได้ครับพี่น้อง กินจิ้มหอย เมนูเรามี เอ่อ ต้มหอยจุ๊บกับต้มหอยเชอรี่ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะครับ น้ำพริกเปรี้ยว แล้วก็มีลวกมาม่าใส่ ผักหวาน แล้วก็กับแกล้มเราผักหวานสดๆนะครับ จากไร่จากสวน ไม่มีสารพิษนะครับ มี มีแตงกวา มี มะเขือนะครับ ผักไม่มีวันนี้ มามาครับพี่น้อง สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก ดูโฆษณาให้จบด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะ จะทำคลิปแบบ คอนเทนต์แบบ พากินครับ กินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ อาจจะไม่สุภาพนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ติเตือนแล้วก็ติชมมาได้นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติชมมานะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ เรามากินเลยครับ แซ่บกำลังแซ่บครับ ทำกับข้าวหนึ่งชั่วโมงครับนี่ มาถ่ายอีกถ่ายคลิปอีก แซ่บๆครับมาได้ครับต้มหอย ต้องผัก ตามใส่ตะไคร้ด้วยนะครับต้มหอย ถ้ามีมะขามก็ใส่มะขามด้วยครับมะขามเปรี้ยว แซ่บครับแซ่บ อืม ข้าวใส่ เพิ่มมาม่า มาเด้อ พี่น้องสปปลาวครับพี่น้องสปปลาวมากินข้าวครับ เมนูง่ายๆครับต้มหอยจุ๊บหอยเชอรี่ครับ ก็ลวกมาม่าใส่ผักหวานครับ <coughs> แซ่บดีครับ จิ้มหอยจุ๊บ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอ <laughs> ทานให้อิ่มก่อน ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปดูโฆษณาให้ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ที่ บางทีก็ไม่ไม่อยากเม้นเข้ามา ก็ขอขอบคุณนะครับ ไม่อยากแสดงตัวครับ ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ๆน้าอานะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ